สวัสดีค่ะป้าอ้อมชวนคุยกลับมาอีกแล้วนะคะเรามาชวนกันอ่านไพ่รายเดือนนะคะประจำเดือนมิถุนายน 2563 นะคะตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 30 เลยตอนนี้วันที่ 1 ไปกันค่ะสำหรับคนเลข 4 นะคะอ่านไพ่ไปกับป้าอ้อม เนาะของเดือนมิถุนายน 2563 วันนี้วันที่ 1 นะคะเวลา 14:29 น.ป้าอ้อมต้องบอกทุกครั้งเนาะตอนนี้ถามว่าคนเลข 4 เป็นยังไงบ้างน่าเป็นห่วงนะ ตอนนี้เด็กถือดาบอยู่ที่ตัวนะคะดื้อมากเลยทิฐิมานะแรงเอาแต่ใจตัวเองขั้นสูง ลักษณะนี้เป็นเด็กอะค่ะคุยไม่ค่อยรู้เรื่องทะเลาะได้กับทุกคนรั้นลักษณะนี้รั้นนะคะไม่ใช่ทะเลาะแต่ดื้อ เอาแต่ใจตัวเองเหมือนเด็กนะคะตอนนี้คนเลข 4นิสัยเหมือนเด็กมากเนาะเอาแต่ใจถามว่าในใจเป็นยังไงโอ้โห8ดาบขึ้นที่ใจตอนนี้มีเรื่องมีปัญหานะคะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกบอกใครไม่ได้อันนี้มันเป็นปัญหาเหมือนลักษณะปัญหาครอบครัว ปัญหาคนใกล้ตัวปัญหาคนใกล้ชิดนะคะเราแบกปัญหานั้นอยู่หรือไม่ก็เป็นปัญหาที่เราแบบไม่สามารถเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนเราไม่สามารถพูดกับใครได้เพราะว่ามันเป็นปัญหาบางอย่างเป็นปัญหาที่เราสร้างขึ้นบางอย่างเป็นปัญหาที่พ่อแม่พี่น้องหรือแฟนเราหรือใครก็ตามที่อยู่ในรอบตัวเราสร้างขึ้นอันนี้เป็นปัญหาเดิมๆนะคะปัญหาสะสมในใจเราคิดอย่างนั้นนะคะตอนนี้ในใจคนเลข 4นี่มีปัญหานะจริงๆป้าอ้อมแนะนำให้หาที่ปรึกษานะคะคนเลข 4ถ้ามีเพื่อนหาที่ปรึกษาได้เลยเนาะไม่เป็นไรหรอกลักษณะนี้เดี๋ยวมันจะเป็นโรคซึมเศร้านะคะต้องระมัดระวังตัวนิดนึง เพราะเราทุกข์มากเลยอ่ะ มาต่อนะคะสิ่งแวดล้อมรอบตัวของคนเลข 4เป็นยังไงบ้างตอนนี้9ไม้เท้าขึ้นรอบตัวนะคะเราจะมีความรู้สึกว่า อันนี้มันมี2เงื่อนไขก็คือ1เราจะไม่สอนงานคนอื่นคนที่เข้ามาร่วมงานกับเราน้องใหม่หรือใครก็ตามเข้ามาจอยงานกับเราเรารู้สึกเราจะไม่อยากสอนแล้วเราอยากจะเก็บงำหรือเราหวงแหนวิชาความรู้ที่เรามีนะคะหรือไม่ก็ คนอื่นทำกับเราแบบนั้นก็คือไม่ยอมสอนงานเราไม่ยอมบอกข้อมูลไม่ยอมบอกรายละเอียดเก็บงำทุกเรื่องประมาณนี้มันจะมี2ด้านนะคะ สิ่งที่ผ่านมาของคนเลข 4เป็นยังไงบ้างเดือนที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วผ่านไปแล้วเป็นยังไงมี The Devil แล้วก็8ไม้เท้าน่าจะเป็นเราด้วยเนี่ยไม่สอนงานคนอื่น The Devil ที่ผ่านมาไปสัมพันธ์กับ คนที่มีเจ้าของหรือเปล่าคะหรือไม่อันนี้ The Devil เนี่ยจะมีเรื่องของ1ความสัมพันธ์ที่มันแบบมืดๆนะคะเทาๆนิดนึงก็คือคนที่มีเจ้าของ คบหาคนที่มีเจ้าของหรือไม่ก็เรื่องของ เทาๆก็คือติดสินบนการพนัน สถานที่อโคจรลักษณะอย่างเงี้ยค่ะคือของมุมมัวเมาเทาๆดำๆประมาณเนี้ยเนาะลักษณะนี้มันเป็น ความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะลักษณะซาตานที่ควบคุมผู้หญิงผู้ชายให้อยู่อย่างเงี้ยล่ามโซ่ไว้เนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่เรื่องงานดีมากนะ8ไม้เท้าขึ้นแปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนเลข4นะคะจะมีเรื่องของการขยายงาน ได้รับการก้าวหน้านะคะผลงานเป็นที่ยอมรับเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาทุกคนนะคะเป็นการยอมรับทุกเรื่องเนาะอันนี้มันเป็นเรื่องของการก้าวหน้ามากอะค่ะในที่หน้าที่การงานหรือไม่ก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือไม่ก็ขยายงานเพิ่มประมาณนี้เนาะมีน่าถึงได้รู้สึกว่าไม่อยากจะสอนใครเลย <laughs> เราก้าวหน้ามากไม่เอาสี <laughs> นะคะเราดื้อด้วยแหละตอนนี้เอาแต่ใจ นะอันนี้สำหรับคนเลข4นะคะไปต่อเดือนนี้คนเลข4นะป้าอ้อมจะได้เตือนได้ แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนค่ะไพ่มันไม่ได้แม่นหรอกอยู่ที่เรา <laughs> นะตอนนี้ถามว่า เดือนมิถุนายนของคนเลข4เป็นยังไงบ้างนะคะประจำปี 2563 ถามถึงคนอื่นนะคะ คนอื่นคนที่มีอิทธิพลต่อเราหรือใครก็ตาม อันเนี้ยหนึ่งไม้เท้าขึ้นเดี๋ยวเราจะไม่ได้เดี๋ยวเขาจะเอางานใหม่มาให้เราอ่ะ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งรับผิดชอบใหม่หรืออะไรใหม่ๆโอกาสใหม่ที่เราไม่เคยเห็นเลยนะคะ อันเนี้ยมันเป็นอาจจะเป็นการเริ่มต้นงานใหม่หรือใครก็ตามแนะนำสิ่งใหม่ๆให้เราอันนี้มันเป็นเรื่องการเรียนการงานเป็นหลักนะคะธุรกิจเพราะหนึ่งไม้จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะคนรอบข้างจะนำมาซึ่งงานใหม่ ความริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆประมาณนี้ นะคะถามว่าเดือนนี้เป็นยังไงเดือนนี้ มิถุนายนของคนเลข4นะคะมิถุนายน 2563 ของคนเลข4นะได้7ถ้วยนะคะแล้วก็เดอะสตาร์ ช่างฝันเนาะ เดือนนี้เราจะเพ้อเพ้อนิดนึงนะคะจินตนาการเราจะฟูฟ่องมากเลยเราจะฟุ้งๆนิดนึงลักษณะนี้นะคะ7ถ้วยเนี่ยเราจะแบบอยากได้ทุกอย่างเลยอยากได้บ้านได้รถอยากได้ตำแหน่งหน้าที่การงานอยากได้คนรักอยากมีอะไรที่ดีอยากแบบอยาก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  แต่ยังไม่ลงมือทำ ลักษณะนี้นะคะถ้าเป็นคนเลข4นะแล้วป้าอ้อมเตือนนะคะลงมือทำได้เลยสิ่งที่คิดในหัวดีหมดเลยดีมากด้วยแต่ต้องลงมือทำให้เป็นรูปธรรมให้ได้ นะคะแล้วเดอะสตาร์ขึ้นคู่สิ่งใดก็ตามที่เราอยากจะรู้ที่มันเป็นเรื่องกินแหนงแคงใจกันหรืออะไรก็ตามเดือนนี้เราจะได้รู้หมดเดอะสตาร์ขึ้นนี่ปิดบังเราไม่ได้นะคะอะไรก็ตามที่ปิดบังซ่อนเร้นแอบแฝง จะเปิดอย่างสว่างและกระจ่างชัดเพราะ The Star ขึ้นจะเป็นอย่างนั้นความฝันที่เราฟุ้งฟุ้งเฟ้อเฟ้อฟุ้งฟุ้งเพ้ออะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราฝันนะมันจะจริงหรือไม่จริงหรือคนรอบข้างเป็นยังไง มันจะเห็นหมดเลยอะค่ะ เงื่อนไขไหนที่เราอยากรู้มันจะได้รู้หมดเลยในเดือนนี้นะคะคนเลข4จะได้รู้อะไรที่มันชัดเจนกระจ่างสว่างชัดมาก แต่ชัดเจนนี่ก็เหนื่อยนะ <laughs> บางทีก็อึมครึมอึมครึมก็ดีค่ะ ไพ่ใบสรุปนะคะของคนเลข4นะคะได้ Chariot แล้วก็6ดาบ เดือนนี้ต้องเข้มแข็งนิดนึงนะคะ The Chariot นี่เราจะต้องเป็นแม่ทัพ จริงๆแล้วเราไม่ใช่เด็กอะความเป็นเด็กเราไม่ควรใช้ณสถานการณ์ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ไม่เหมาะกับความเป็นเด็กนะคะเหมาะกับการเป็นแม่ทัพ The Chariot เนี่ยเราจะต้องดูแล นำทัพ ผู้คนเพื่อสู้ กับสภาวะทุกด้านหรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งยิ่งใหญ่ได้แล้วนะคะอาจจะต้องเสริมทักษะเรื่องภาษาเข้ามาด้วยนะคะเพราะว่าความสัมพันธ์อย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องของต่างชาติต่างภาษาการดีลงานหรือไม่ก็ต้องใช้ภาษาต่างจากเดิมอะค่ะมันไม่ใช่ภาษาของเราอย่างเดียวมันต้องมีภาษาอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยประมาณนี้ เปลี่ยนจากเด็กเนี่ยไปเรียนภาษาดีกว่า <laughs> ป้าอ้อมแนะนำนะคะคนเลข4เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งยิ่งใหญ่นะคะเปลี่ยนจากขาวดำเป็นขาวเปลี่ยนจากขาวเป็นดำหรือไม่ก็จะต้องสัมพันธ์กับต่างชาติต่างภาษาหรือไม่ก็จะต้องดูงานก็คือดิวกับต่างประเทศต่างชาติประมาณนี้เลยแต่ถามว่าเราจะผ่านไปได้ไหม เรามีปัญหาคนเลข4ยังมีปัญหานะคะปัญหานี้ยังแก้ได้ไม่หมดนะคะต่อให้เรารู้เรื่องจริงเป็นยังไงปัญหามันก็ยังไม่จบเพราะว่ามันเป็นปัญหาเรื้อรังปัญหา ยาวนานมาแล้วนะคะมันสะสมมายาวนานจะก็ต้องค่อยๆใช้เวลานะคะต้องใช้ระยะเวลาเพื่อให้คลี่คลายนะแต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะ 60% ดีขึ้นเนาะแต่อาจจะไม่หมดยังไม่หมดปัญหามันยังไม่จบ ยังต้องโดนยังต้องไปเรื่อยๆนะคะยังมีปัญหาอยู่ ย้ำอีกรอบหนึ่ง <laughs> มีพักหายใจ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับคนเลข4นะเดือนนี้คนเลข4เอาแต่ใจตัวเองมากเลยเด็กถือดาบอยู่ที่ตัวนะคะเอาแต่ใจตัวเองทิฐิมานะแรงดื้อรั้นดันทุลังสูงเนาะในใจเป็นยังไงในใจมีปัญหานะคะอันนี้มันเป็นเรื่อง8ดาบเนี่ยอยู่ที่ใจเนี่ยมันเป็นเรื่องปัญหากลืนไม่เข้าคายไม่ออกบอกใครไม่ได้มันพูดไม่ได้ค่ะมันเป็นเหมือนน้ำท่วมปากอะลักษณะเนี้ยแล้วเราอะยังไม่มีวิธีการแก้ปัญหาเลยนะคะแต่อันนี้มันเหมือนปัญหาครอบครัวนะตอนนี้เรากำลังรู้สึกทุกข์กับปัญหาครอบครัวอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องคนรักหรือใครก็ตามที่เราไม่สามารถ พูดออกไปได้ ให้คนอื่นฟังได้แต่จริงๆป้าอ้อมแนะนำให้หาที่ระบายนะคะที่ปรึกษาซะ นะสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงบ้างของคนเลข4คนเลข4เริ่มหวงแหนนะคะหน้าที่การงานหรือไม่เราจะได้เจอคนที่ไม่สอนงานเราเลย <laughs> ก็ได้หรือตัวเราไม่สอนงานคนอื่นหวงแหนประมาณนี้เนาะสิ่งที่ผ่านมาแล้วจบไปแล้วนะคะ ถามว่าคนที่มีอิทธิพลต่อเราคนอื่นเราคาดหวังเขาได้ไหมถ้าเป็นเรื่องงานคาดหวังได้นะคะเพราะว่าเขาช่วยให้เราได้ มันเหมือนกับเราอยากเปลี่ยนงานเหมือนกันเนาะแต่จริงๆแล้วถามว่าได้ไหมก็มีโอกาสนะคะเดี๋ยวเขาจะมีการหยิบยื่น การงานใหม่ สิ่งใหม่ๆสิ่งที่เราไม่เคยทำเลยนะลักษณะนี้หนึ่งไม้เท้านี้เราไม่เคยเห็นไม่เคยจับไม่เคยต้องมาจากคนอื่นนะคะอาจจะมีคนแนะนำงานใหม่ๆให้หรือไม่ก็แนะนำสิ่งใหม่ๆให้ที่เราต้องเรียนรู้เพิ่มประมาณนี้ นะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายน 2563 ของคนเลข 4 นะมี7ดาบ ขอโทษ7ถ้วยกับ The Star เราเป็นคน เดือนนี้มันจะเดิน เพ้อๆนิดนึงอะค่ะฝัน นวัตกรรมดีนะคะลักษณะเนี้ย มันไม่ใช่แค่เรื่องการฝันฟุ้งแต่เป็นเรื่องของการ นวัตกรรม นะคะการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ไอเดียบรรเจิดต้องบอกอย่างเงี้ยเดือนนี้ของคนเลข4ไอเดียบรรเจิดมากคิดอะไรก็แบบเป็นภาพหมดเลยอะเหมือนมีอะไรในหัวเยอะแยะแต่จริงๆแล้วมันจะต้องลงมือทำด้วยมันถึงจะเกิดนะคะ The Star เราจะรู้ทุกเรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นไว้คนเลข4จะได้รู้เรื่องที่อยากรู้นะคะจะไม่มีความลับเราจะได้รู้จากความลับ แต่ถามว่ารู้แล้วดีไหม ก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์อะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าไพ่ใบสรุป The Chariot ยังไงเราก็ต้องต่อสู้อยู่ดียังไงเราก็จะต้องเข้มแข็ง ยังไงเราก็จะต้องแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะลักษณะอย่างนั้นถามว่า The Chariot ขึ้นกับ6ดาบขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนจากดำเป็นขาวเปลี่ยนจากขาวเป็นดำอาจจะเป็นตัวเราหรือไม่ก็สภาพแวดล้อมนะคะเราจะต้องนำทัพ เราไม่ใช่คนอ่อนแอต้องแบบนี้ต้องแข็งแกร่งมากอะค่ะแล้วก็ปัญหาที่เราเจออยู่ ยังไม่คลายยังแก้ไขยังเขาเรียกอะไรมันยังไม่หมดอะค่ะเพราะว่ามันเป็นปัญหาสะสมมันเป็นปัญหายาวนานเนาะมันต้องใช้เวลาลักษณะเนี้ย6ดาบเนี้ยมันต้องใช้เวลานะคะต้องค่อยๆคลี่คลายไป เนาะยังไม่แบบ เคลียร์หมดยังค่ะปัญหายังมี สำหรับคนเลข4ประมาณนี้